ได้ อันนั้นตึงอยู่ เอาไว้ที่หลังได้เออ
เอาข้างล่างก่อนเลยนะไปถึง แถวนี้ก่อน
ได้ แยกดูเอามือดันออก ตัดปอที่ผูกติดกัน แล้วเอามือดันออกแล้วก็เคาะ เอามือแยกออกจากกันก่อน ได้ลองลูกใต้ดู ของมึงเนี่ยมันเต็มรอยหมดหรอทุเรียนเนี่ย น้ำแหลมที่หายเลยได้
พันนี่ดีน้ำมันถี่ เปลือกบาง
มันเป็นทุเรียนเก่าไง ได้ เหมือนกันนี่แหละกูที่ได้กินเรื่องลูกชิลี ได้ เอาไว้ก่อนนะ
5 ปีอยู่แน่นอน
นี่ ได้ ดังยังฟัง ดังปันโก่งเลย ได้ ตึงอยู่ มันต้องแยกลูกนี่ได้ คือเองต้องจับแยก มันเคาะมันถึงจะรู้เรื่อง ยกหน่วยนึงแล้วก็ ได้ อันนั้นที่ถึงกว่าเอาได้ลูกเดียว
ติดกันเลย
ติดกันมันยากกันกูอยู่ไกลดอก
ตัดพร้อมกันง่ายๆอยู่
ไกลเพื่อความปลอดภัยนะ คนเลือดดี เอา มันก็เน็บกระเป๋ามึงไว้ก็ได้ บางทีอะ
เดี๋ยวตกนะ
เอากระสอบมารับเว้ย
ใครรับเป็นคน จุ่มมาต้องซ่อมรับกระสอบ
รับง่ายๆดอกกระจับสองคนน่ะเนาะ อันนี้ยัง
อันนี้ได้
เอาเคาะเอาเคาะเดี๋ยวจะฟังให้
ว้ายแหลมแทะแหลมแทะ ยายเร็วโอ้ยเอา
ไม่น้อย
เอานั้นไว้ก่อนอันนั้นไว้ก่อน
ได้ เดี๋ยว
ไว้ก่อนไว้ก่อนมันยังเขียวอยู่
มันมาติดกันดานแหละมันไม่ได้แยกได้หน่วยนั่นน่ะได้ทั้งคู่เลย
อันนั้นไว้ก่อน
ไว้ก่อน
สองลูกนี่นะ
เอาสองลูกนั้นก่อน
เอาใส่กระเป๋าไว้ก็ได้ไหมนะ
ถุงมือก็ไม่มีเนาะ
ถุงมือก็ไม่หวังที่ใส่มา
ไอ้จุ่มขึ้นไปจุ่มขึ้นไป
แต่กาว่าจะมานับดูมาเจอลูกร่วงคาต้นก็เลยโทรถามเขา
ไอ้จุ๋มขึ้นไปยืนเอากิ่งนั่นไปนั่น ขึ้นไปยืนอยู่กิ่งนั่น แล้วก็มองดูหน้าแงนเทแล่ไว้เด้อมันจะได้ไม่พลาด
หนาแหกเลยนะ
นั่นน่ะ
มา มา
ก็รับ เร็วเร็วมึงจะเอา
จับคนเนี่ย
นั่น
ไม่น้ำแหลมแท้ เกิดมายังไงน้ำแหลมหรือไง
นี่ได้แล้วเนี่ยแกพวกมัน
เออ เออน่ะใกล้จะเป็นพะโลเลย
จุ่มขึ้นไปอีกนะขึ้นไปตรงนั้นแล้วก็ยืน
มองดูเด้อไม่รู้มันซุกมากแค่ไหน
จุ่มมาทางนี้เบียงมาทางนี้ลูกเจ้าของมาทางนี้ กันนั่น เวลานั้นมันจะได้ไม่นั่นกัน
ที่เดิงเองว่าที่ตัดนี่มันออกก่อนเด้
คือมัน
ลูกเดิงเนี่ยพอตัดปอนนี่หล่นตุ๊บเนี่ย
อ้าว ได้รับกันนั่ง
โอ้ลูก5 โลซะละว่านี่
ไม่ถึงว่าถ้ามันแก่จัดน้ำหนักมันหาย
ถึงอยู่ดอกตีลูกเลย
ยิงกระทุกคาต้นนี่ยิงก็น้ำหนักหายไปครึ่งโล
ถ้าช่างตอนนี้นะ
ได้ลูกนะ เอาเลย แหงนดุน
นี่ก็เงี้ยดูขึ้นไปง่ายๆง่ายๆหล่นตุ๊บใส่
ไปตีนเลย
อ้าว
ใช่นะ
ได้
ถ้าปุ๊บปุ๊บก็แม่นเลยแหละแก่จัดเลยแหละ น้ำตาลหมดแล้วนี่นะแก่จัดเต็มที่เลยอุ้ยอย่างสวยเลย
โอ้มัน เต็มรอยเต็มรอยหมดละ
มีแต่ลูกสวยๆเลยเนาะยายเนาะ
อืม
ทุเรียนมันกำลังจะขึ้นนะเขาบอก
โอ้
ถ้าแป้งได้นี่เขาขึ้น125ตอนนี้
โหอย่างใหญ่
อืม
อ่า อู้มีแต่ปูสวยๆเนาะยายเนาะ
อืม
ได้ไหมเนี่ย
ยังเอาไว้ก่อนนั่น
ลูกหน่อย
อ่า
เขียวอยู่
ลองบนหัวจุ่มเนี่ย
นี่ก็เขียวอยู่
ได้เด้น่ะ
ได้เนี่ย
เออ
คือลองเขียว
ลงแล้วลงแล้วเคาะมันโค้งแล้ว
นี่
ต้นมันสมบูรณ์ไงที่มันยังเขียวอยู่น่ะ
เอาไว้ก่อนตีไว้รอบหลัง อันไหนมันยังนั่นก็เอาไว้ก่อนเดี๋ยว
ไว้
ส่งมันนี่ให้หมดก่อน มาลงมาก่อน
อีก2 วันหอม หน่อยไง ลองเคาะใหม่ดูลูกกี่เนี่ย โอ้ยได้แล้ว
ลงมาก่อน
สภาพปีนี้อากาศมันเปลี่ยนนะ
มันไม่คือปีที่แล้วปีที่แล้ว
เอ อ
ปีที่แล้วตัดหมดเลย
แห้งเพราะเนาะเนื้อเนียนจุ่มระวังด้วยลูก
ตัดปุ๊บส่งไป3 วันสุกพอดี
แม่นพี่กายนี่รู้เลยว่าจักวันได้กินอันนี้ไว้ที่เดิง
แล้วก็เหลืองดีดาวแดดมันออกเนาะปีที่แล้ว
7 วัน 8 วัน
ทำไปจุ่มเด้ออาหาหมองก่อนเด้ออ้าว ยายอู้ลูกนี่ยังนัก
ก็เลยจะตก บันไดก็ไม่ได้เอามา
ใหญ่นะ หวานหมดเลยนั่นน่ะดูน้ำมัน
น้ำยังไหลเลยเนาะ
เออ
ใช่
เออ เออ
จุ๋มก็ไปเอาบันไดให้มา
เออ
โอ้หมดขึ้น
หวานหลาย
เดี๋ยวกันนะ
หักเลย
ฮักเขาตกติดกัน
เอ๊ะเอาถุงมือมาดาเด้อ ถุงมือเอ็กมีไหม
เอา
ลองเขียวอยู่เนี่ย โอ้ยนี่ค่อยเอามันไดเลย
นี่นะดูนี่ลองเลียดู
เลียได้มันจะ
เจี๊ยบ
มันหวาน ถ้ามันแก่มันจะหวาน
มันหวานนั่นแหละ
แต่ลูกเนี่ยผมว่ามันจะสุกแล้วเนี่ยผมมันแก่กว่าลูกก่อเขา คือกัน
มันเคาะมันก็ได้เลยเด้สี
ได้ผม
เออ
มันแก่กว่าลูก
ตัดโลดนั่น ร่องเขียวก็จริงอยู่แต่ว่ามันนั่นมันต้นมันสมบูรณ์ใบมันสมบูรณ์ โอ้ยมันเม็ดนั่นดอกมีดนะ
ฟังไม่รู้เรื่อง
เออ เอาไว้ได้อยู่ถ้าไม่รีบนะใช่แต่ถ้ามีที่95แล้วนี่
ก็ ไปขายกับบ้านนะดูมันไม่สวย
95
ครับ
อืม
หวานเจี๊ยบ
เจี๊ยบ
เอารถมานี่ก็ได้ผม ว่าขายยาก
เนี่ยลูกนี้ก็ได้ ลูกนี้เอาไว้ได้อยู่ แต่มันก็ลงหมดละ
ไปขายจุดสอง
นี่อันนี้ยางโค้งไม่เยอะ
เนี่ย
เนี่ย
หยาบครับ
นี่โค้งอ่ะ
ปิงหยาบแล้ว
เออ
น้ำหลายพวก
นั่นแล้ว เนี่ยดูดอกเนี่ยลูกเนี่ย ปันโป่งเพ้นเนาะ
ต้องผ่าดูเนื้อมันเหลือง
โอ้ยพวกปันนี้แหละมึงเนี่ย
ป้ามีแต่ลูกงาม
ถ้าคิดกันกันนี่ ถ้าคิดกันกันนี่ ใช่
หน่อย
ลูกน้อยยังแน่กว่าลูกเนี่ยเอาลูกใหญ่ก่อน
เอาไว้ก่อน จับไง
จุ๋มมาจับ
ประคองเอง
แล้วก็เอาลูกใหญ่ เอามาจุ๋ม
น้ำออกหลายเถอะ
โอ้โห
ขึ้นเฉพาะไว้ก่อนก็ได้
เดี๋ยวด้วย พอแล้วเนี่ย
ตัดหมดแหละ